วันนี้พี่ดูจะมารีวิวอะไรครับ ยาสีฟันแบบเม็ดใช่ไหมอ่ะเราต้องเตรียมอะไรบ้างแปรงสีฟัน 1 เม็ดเท่านั้นหยิบขึ้นมาแล้วก็โชว์ให้ดูหน่อย เม็ดมันใหญ่ไหม ขั้นที่หนึ่งใส่เข้าไปในปากแล้วก็เคี้ยวให้ละเอียด เคี้ยวเลยครับ ไม่กลืนนะเคี้ยวเฉยๆอ่ะ เคี้ยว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 เริ่มเป็นฟองยัง โอเคอ่ะคราวนี้ก็เอาแปรงสีฟันแปรงเลย แปรงให้ทั่วเลย เป็นไงเหมือนยาสีฟันไหม แล้วมันหอมไหมครับ รู้สึกไงบ้างหอมด้วยเหรอ อันนี้เป็นยาสีฟันรุ่นใหม่เลยนะ มีผสมสมุนไพรด้วยนะลูก้า แล้วก็อันเนี้ยเป็น sampling นะ ที่เขาส่งมาให้เราทดสอบใช้ได้สำหรับเด็ก มีอย.เรียบร้อยแล้วด้วย เป็นไงครับรู้สึกเป็นไงบ้าง พูดกับกล้องหน่อย
อืมดี
จริงเหรอ หอมไหม หรือจริงๆลูก้ารู้ไหมครับ จริง ๆ เราไม่ต้องบ้วนน้ำก็ได้นะ ถ้าเราไม่มีน้ำเหมาะสำหรับการเดินทางขึ้นเครื่องบิน หรือถ้าไม่มีแปรงจริงๆเราใช้นิ้วถูๆก็ได้ รีวิวให้กี่คะแนน
Yes.
10เลยเหรอ?